สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอ้น Neta ติวานนท์นะครับ วันนี้ผมพาคุณลูกค้าและเพื่อนๆ มาชมกับรถสีเขียวมูนไลท์ และเดี๋ยวผมจะพามาแนะนำนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่องเราไว้ด้วยนะครับ ไปชมกันเลยครับ เจ้า NETA V สีเขียวมูนไลท์แล้วนะครับ ตอนนี้เหลือน้อยมาก ผมบอกอย่างนี้ได้เลยนะครับ สีเขียวมูนไลท์ตอนนี้หายากจริงๆ กับ โปรโมชั่นดีๆ ตอนนี้ช่วงสุดท้ายแล้ว กับราคาเพียง 499,000 บาท ส่วนลด 50,000 บาทนะครับผม ตอนนี้โปรโมชั่นก็จะเป็นข้าราชการรัฐวิสาหกิจ สมาชิกครอบครัวกบข สามารถดาวน์เริ่มต้นได้ตั้งแต่ 0% เลยนะครับ ส่วนลูกค้าทั่วไปสามารถดาวน์เริ่มต้นได้ตั้งแต่ 9,900 บาทเท่านั้นเอง กับรถไฟฟ้าประหยัดประหยัดแบบนี้ เติมไฟครั้งหนึ่งประมาณ 180 บาท วิ่งได้ไกล 384 กิโลนะครับ กับใครที่สนใจสีเขียวมูนไลท์รุ่นนี้อยู่นะครับผมติดต่อสอบถามกับผมมาได้เลยนะครับ กับอ้น Neta ติวานนท์นะครับ 065-351-6199 สามารถ add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับ และแต่งสวยๆแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นล้อดำหลังคาดำโลโก้ อื่นใดคุณลูกค้าสามารถทักกันเข้ามากับผมอ้น Neta 065-351-6199 วันนี้ไปก่อนนะครับ